สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับรายการ BGGB นะครับ ผมและตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมพลิก นะครับเมื่อกี้เราหายหลักแล้ว ผมมีอะไรจะบอกครับ วันที่ 3 เมษายนคือ ผมจะไปเที่ยว 3 เมษายนนะ ผมจะไปเที่ยว ประมาณ 6 วัน ผมกลับมาผมก็จะทำโปรเจกต์ต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอคัดแบบเย็ดมาต่อเลยไปยิน เหยียบโหลดปะเนี่ยโหลดปะ โอเคไม่โหลด ไม่โหลดก็ไม่ตัด เวลาอัดแค่10 นาที โอเค ก็จะทำทีละ mission สัตว์เอ้ย จำ เนี่ยจำมือ โหลดไหมวะ โอเค โอเคครับ ก็ออกมาได้แล้ว ปีนปีน ก็จะเล่นจนกว่าจะจบเลยโอเค ปีน โอ้โน ก็มีเสียงคนมาบ้างก็ขอให้ด้วยครับ
เช็ดดีๆซะก่อน จับเข้าไปเช็ด ปากครับ หัวนั่นเช็ดดีๆลูก
อือหือจำแล้วกัน มา เปิด เยี่ยม เฮ้ย โอเคครับ ข้ามมาแล้ว ตรงนี้ โอ้ย สเปซมา เชี่ย ซับ อ๋อ ตรงไหนนะทีนี้ ฮะ จำ อ๋อ ไปไป ไป Enter แป๊บนะ ตอนนี้ตำรวจหน้าห้อง โอเค ก็ เพื่อนเราก็กำลังเดินออกมาเรา เฮ้ย อะไร คนบ้าเหรอ แป๊บ นึงนะครับ
Avocado cut the crap!
มีเวลาแค่10 นาทีในการอัดจริงๆนะครับเราก็มาเก็บของชิ้นนี้กันเลย จะไม่ทิ้งโปรเจกต์นะภารกิจไม่ออกมาจากคุกนะขอ แป๊บนึงนะ ถ่ายได้ไหมเวลาแค่10 นาที ถ้าจะยากนะเนี่ยขอคัดแบบออกมาได้ที่ ครับก็ออกมาจากที่นั่นได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าจบ mission แรก อ๋อ วิ่งไป <coughs> อ๋อ โอเคภารกิจก็อยู่ตรงตู้โทรศัพท์ เอาไว้ part หน้านะครับ